สวัสดีครับวันนี้ ร้านช่างพงไฮโลนะครับมีไพ่ มาเสนอนะครับสำหรับ พวกเล่นเสือมังกรบาคาร่าทั่วไปนะครับก็เป็นไพ่หลายๆสำรับนะครับที่เอามารวมเข้าขอนนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะมา สาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็ทั่วไปนะครับเขาก็จะตัดกัน ครับ ก็เขาก็จะ เข้าสำรับนะครับ ก็เอาสำรับมาเข้าขอน นะครับ เข้าขอนเสร็จแล้วอ่าเราก็เพื่อความโปร่งใสนะครับเราก็จะทอยลูกเต๋าเพื่อตัดไพ่ออกอีกนะครับ ได้ทั้งหมดนี้นะครับ เจ็ดใบนะครับตัดออกเจ็ดใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดใบนะครับ ตัดออกเจ็ดใบนะครับผม ครับผมตานี้นะครับผมก็จะเสี่ยงไปที่เสือนะครับผมจะเล่นไปที่เสือนะครับ งานไม่ร้อยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้ตัวออกกินแน่นอนนะครับ เล่นไปที่เสือนะครับตานี้ สิบแต้มครับ มังกรเจ็ดแต้มนะครับตานี้ได้กินนะครับ ตานี้ยังอยู่ที่เสือตัวเดิมนะครับแทงไปที่เสือนะครับผม เสือสิบแต้มนะครับ มังกรเอ็ดนะครับยังกินอยู่นะครับ ตานี้นะครับเราจะย้ายไปแทงที่มังกรนะครับผม เสือสองแต้มนะครับ มังกรแปดนะครับผม ตานี้นะครับเราจะแทงอยู่ที่มังกรนะครับผม เสือสามแต้มนะครับ มังกรหกนะครับผม ได้นะครับผมตานี้จะแทงอยู่ที่เสือนะครับผม เสือแปดนะครับผม ที่ดอกเหมือนกันไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเราเอาหลายสำรับนะครับมารวมกันนะครับ มังกรเจ็ดนะครับแล้วได้กินนะครับตานี้ ตานี้ยังแทงอยู่ที่เสือนะครับผม นี่นะครับเสือ อ่ากินนะครับผม ครับอ่าเปิดสุดท้ายนะครับตานี้จะแทงไปที่มังกรนะครับเล่นไปที่มังกรนะครับ มังกรแจ็ค เสือสามนะครับก็เป็นไพ่ธรรมดานะครับผม ฉีกได้นะครับ ไพ่กระดาษไพ่พลาสติก ได้หมดนะครับ ก็เป็นไพ่ทั่วไปนะครับอ่ารับทำนะครับ อ่าตั้งแต่ ไพ่นะครับเนี่ยทั่วไปเลยจะเป็นไพ่กระดาษไพ่ ขอบทองไพ่พลาสติกไพ่ได้ทุกยี่ห้อนะครับสั่งทำได้หมดนะครับ จะมีทั้งขอนนะครับ ขอนนะครับก็สามารถ สั่งทำได้ นี่นะครับ อุปกรณ์นี่ตรวจสอบได้นะครับผม ตัวกรีดไพ่นะครับ ครับ พรมปูโต๊ะคาสิโนนะครับ มีหมดครับ เสือมังกรบาคาร่า ทำได้หมดนะครับ ครับผมถ้าสนใจ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ อ่า เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ อ่า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ ทำได้หมดนะครับ รู้ตัวออกครับ กิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผม จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ